ปิดการขายครับอุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับ ส่งอำเภอละหานทรายครับ จังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ L34DI สวยๆครับคันนี้ลูกค้าสั่งให้ติดตักนะครับ ก็ติดตักเรียบร้อยครับ ลูกค้าไปใช้ตักปาล์มนะครับ ที่สวนปาล์มครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ก็สั่งอุปกรณ์พวกตัดยงตัดหญ้าครับฐานบุกเบิกครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปส่ง รถไถกันครับผม
อยู่ด้วยกันนานๆ
มัน
หมาน
ใครจะนั่งขับเอง
อย่าว่าไป
อำเภอละหานทรายครับบุรีรัมย์ มัน
อย่าว่าไปยายนางก็ไม่ได้ย่อยสักเท่าไหร่ เอ็งจะได้
ทดสอบตัก
เนี่ยใน
นั่นดี
รถกูแกโต ไปแล้วไอ้แกโตหาโมงใหม่